สวัสดีครับวันนี้เราจะมาโชว์ของเล่นกันนะครับแหมมีตัวอะไรบ้างนี่ครับโอ้ มีควายตัวนี้ควาย อ้าวเดี๋ยวควายนอนไปก่อนเลยควาย อ่ามีควายอีกตัวหนึ่งครับควาย โอ้ลองมอมอกันใหญ่เลยนะครับนะ นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้ครับไดโนเสาร์ตัวนี้ เอ้ นี่โอ้เจ้าไวร้าย อ้าวไม่ไรครับไดโนเสาร์มีครีบตัวนี้ เอ้ โอ้ มีอะไรอีกครับนี่ ไดโนเสาร์ Predator ตัวนี้ อ่าโอ้มือขยับครับเดินนี่เดินนี่ครับเดินนี่ครับเดินเอ้ยว้าวว้าวควายถีบไปแล้ว อ้าว อ้าว อ้าวอะไรครับซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้ อ้าว ไอ้ครับหมอลอย เอ้มีวัว อ้าว อะไรอีกซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้ อ้าว อ้าวโชว์กันหน่อยโชว์กันหน่อย อ้าว อ้าวมีลิง อ้าวมีไก่ครับกอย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  อ้าว ไดโนเสาร์ตีกลองไดโนเสาร์ตีกลอง โอ้ โอ้เต้นกันมั่วเลยครับเต้นกันมั่วครับเต้นกันมั่วหมดเลยครับตอนนี้อ๋อ มีหมาลับเบิลตัวนี้ เน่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 อ้าววิ่งมันควายครับอ๋อหัวทิ่มมาแล้ว เอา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 โอ้เน่ มีรถเต่าทองตัวนี้ครับ เดี๋ยวโชว์รถเต่าทองมาแล้วครับ อ้าวเขาวิ่งครับวิ่งครับวิ่งเข้าไปชนเลย เอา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 ชนไก่เอา เอาโดนไหมครับอ้าว วิ่งวิ่งครับวิ่งครับวิ่ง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 เอา นี่เอา เอาเอานอนดิ้นแล้วครับเอาเอาเน่ เอาชนไก่ไหมไอ้ไอ้ปีนไก่ครับปีนไก่ ปีนโอ้ปีนไก่ไม่ไหวแล้วเอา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 ดิ้นนะครับดิ้นครับอ้าว เน่อ้าวเน่ ฝากกดติดตามเลยนะครับบ๊ายบาย